สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Signore Closet นะครับผมเป้ครับในคลิปนี้นะเราอยู่กันที่ร้าน The Refinement กันครับเพราะว่าวันนี้มีรองเท้า Edward Green ครับเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่มาจากประเทศอังกฤษที่เป็นหนึ่งในตำนานเลยนะฮะเข้ามาใหม่หลายคู่แล้วก็หลายโมเดลหลากหลายสีเลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูกันนะครับว่าแต่ละคู่มี detail แล้วก็รายละเอียดยังไงบ้าง ไปดูกันดีกว่าครับ พอเพื่อนๆเดินเข้ามาที่ข้างในร้านนะครับเราก็จะเห็นโต๊ะอยู่ตรงกลางโต๊ะหนึ่งนะครับก็ตรงเนี้ย ที่เราเพื่อนๆเห็นเนี่ยจะเป็น slipper ที่เข้ามาใหม่ของ Edward Green นะฮะมีทั้งหมดห้าสีเลยเนาะเดี๋ยวเราจะมาเน้นตรงนี้กันนะครับในคลิปนี้ ส่วนตู้ฝั่งนี้ครับก็จะเป็นตัวที่เป็น iconic model ของ Edward Green ก็คือเป็นตัวที่ได้รับความนิยมแล้วก็เรียกว่าเป็น classic model แล้วกันนะฮะที่เขามีมานานแล้วเดี๋ยวมาเริ่มกันที่ฝั่งนี้ดีกว่านะฮะที่อยู่บนโต๊ะตรงนี้สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้จักแบรนด์ Edward Green นะฮะเดี๋ยวผมขอเล่าประวัติแล้วก็ที่มาให้ฟังคร่าวๆนิดนึงนะครับ Edward Green เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มีอายุอานามมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะฮะคือจนถึงปัจจุบันเนี่ยแบรนด์นี้มีอายุร่วมหนึ่งร้อยสามสิบสอง ปีแล้วเป็นแบรนด์ที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่มีอายุเก่าแก่มากที่สุดแบรนด์หนึ่งในประเทศอังกฤษเลยเป็น shoesmaker เจ้าหนึ่งนะฮะที่อยู่ในเมืองนอร์ทแฮมป์ตันถ้านึกถึง shoesmaker ที่อยู่ในเมืองนอร์ทแฮมป์ตันเนี่ยเพื่อนๆอาจจะนึกถึง Crockett and Jones อาจจะนึกถึง Church อาจจะนึกถึง Trigger ซึ่งเหล่านี้ก็เป็นแบรนด์ที่เพื่อนๆน่าจะคุ้นหูกันอยู่แล้ว Edward Green ก็เป็นหนึ่งในนั้นแต่ว่า Edward Green เนี่ยเขาเรียกได้ว่าเป็น เป็นตัวจบเป็นตัวท็อปนะฮะสำหรับแบรนด์ที่เป็น British Shoemaker เลยนะครับเพราะอะไรนะเดี๋ยวมาดูกันที่เอาเป็นตัวโมเดลนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับรุ่นที่อยู่บนโต๊ะนะฮะตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าเป็นรุ่นที่ มีสีสันหลากหลายมากที่สุดนะครับมีแบบอุ้ยเนี่ยครบทุกโทนสีเลยรุ่นตรงนี้ฮะที่เข้ามาใหม่ทั้งหมดห้าสีนะครับจะเป็นรุ่นที่เป็นเรียกได้ว่าเป็น entry level สำหรับแบรนด์ Edward Green นะครับเพราะว่าราคาสามารถเข้าถึงแล้วก็จับต้องง่ายที่สุดราคาตรงนี้จะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาทนะ ซึ่งความพิเศษของรุ่นที่มาใหม่ตรงนี้ครับคือเขาเป็นรองเท้าที่เรียกว่ารองเท้า unlined นะฮะ ซึ่งหลักๆจะมีอยู่สองโมเดลนะถ้าดูกันตรงนี้นะ อันนี้จะเป็น Penny Loafer นะครับมาสามสี แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น Tassel Loafer นะมาอีกสองสีสิ่งที่เหมือนกันสำหรับรองเท้าตรงนี้ก็คือจะเป็นรองเท้าที่เรียกว่ารองเท้า unlined นะครับ นี่เดี๋ยวผมแกะอันนี้ออกมาให้ดู รองเท้า unlined คือรองเท้าที่ไม่มีการเสริมโครงสร้างอะไรเข้าไปข้างในเลยนะเดี๋ยวผมเนี่ยผมสามารถกดให้มันบี้ยับยับลงไปได้เลยนะครับ มันนิ่มขนาดนั้นเลยหนังที่ใช้ในการทำรองเท้าคู่นี้นะฮะค่อนข้างจะพิเศษเลยเพราะว่าทำมาจากหนังที่เรียกว่า Baby Calf Suede นะ Baby Calf ก็คือเป็นหนังลูกวัวนะครับ Suede ก็คือจะเป็นหนังกลับเนี่ยเดี๋ยวผมจะลูบ texture ให้ดู เป็นหนังที่เนียนมากแล้วก็ เนี่ยขนเขาละเอียดมากมันจะสามารถ เล่นแสงได้สวยงามมากนะเนี่ยนะ จะเห็นความ fine ความถี่ของของตัวหนังนะหนังกลับ ข้อดีของ Baby Calf Suede ก็คือเขาจะสามารถ ให้ตัวได้ดีทำให้เวลาเราใส่แล้วเนี่ยมันเป็นหนังที่นุ่มมากใส่สบายเท้ามากเลย อีกข้อหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือหนัง Baby Calf เนี่ยเป็นหนังที่เรียกว่า unsplit ด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มนิดนึงว่า unsplit คืออะไร ถ้ามาดูใกล้ๆนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าด้านในของหนังเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับหนังที่เป็นหนังเรียบปกติใช่ไหม แต่ว่าพอพลิกมาอีกด้านหนึ่งอ่ะมันจะเป็นหนังกลับ unsplit ก็คือเขาเอาหนังที่ไม่ได้ถูกผ่านการเฉือนแบบเฉือนความหนาออกอ่ะเขาเอาหนังที่เป็น หนัง grain ด้านนอก แล้วก็หนัง suede ด้านในมาใช้ทั้งแผ่นเลยทำให้หนังเนี่ยมีคุณภาพที่สูงมาก เป็นหนังที่คุณภาพดีมาก อันนี้ก็คือข้อดีของ Baby Calf Suede แล้วก็หนัง Unsplit ถ้าเราพลิกมาดูด้านล่างนะฮะ เราจะเห็นว่าพื้นเนี่ยก็เป็นพื้นหนังนะครับ เป็นพื้นหนังปกติเลย แต่ว่าคู่นี้จะเป็น slipper ที่เป็นการทำพื้นแบบ cemented หรือว่าเป็นการติดกาว ข้อดีของการติดกาวสำหรับรองเท้าประเภทนี้ก็คือมันสามารถให้ตัวได้ง่าย เนี่ยฮะ ผมงอให้ดูเห็นไหม ด้วยความที่พื้นงอได้ง่าย แล้วก็หนัง upper นุ่มมาก มันทำให้เป็นรองเท้าที่perfect มากเลยฮะสำหรับการใส่ ในชีวิตประจำวัน คือจริงๆแล้วถ้าเราไปดูเว็บบอร์ดต่างประเทศเขาจะแนะนำว่าเฮ้ยรองเท้าอย่างเงี้ยมันควรจะใส่กับช่วงซัมเมอร์ช่วงแบบเวลาชิลๆใช่ไหมแต่ว่าประเทศไทยเราอะข้อดีคือมึงร้อนทั้งปีอยู่แล้ว มึงร้อนทั้งปีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราสามารถเอารองเท้าคู่นี้ไปใส่ได้ทั้งปีแล้วก็ตลอดทั้งปีเลย พื้นหนังก็จะเป็นหนังที่เป็น single leather นะครับ single leather sole แล้วก็บริเวณส้นก็จะเป็นเป็น heel stack ที่เป็นหนังแท้ทั้งทั้งแท่งเลย ถ้าเรามาดูตรงนี้จะเห็นว่ามีสแตมป์เขียนว่า made in England ด้วยนะฮะเป็นการบอกว่าคู่นี้ทำในอังกฤษจริงๆ บริเวณ insole นะฮะ insole หรือว่าพื้นรองด้านในเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่ามีการเขียนว่า Edward Green Made in Northampton England insole ก็จะเป็นหนังเป็นพื้นหนังแบบหนัง grain เต็มแผ่นเลยนะครับเนี่ย อืม นิ่มมากใส่สบายมากนะครับสำหรับคู่นี้นะครับจะเป็น Penny Loafer Penny Loafer ก็จะมีอยู่ สาม สีนะฮะมีสีอันนี้เป็นสี tan สี tan นี่สวยสวยมากเลยเนี่ยถ้าเทียบกับ แจ็คเก็ตผมอ่ะ มันจะโทนคล้ายๆกันนะฮะเป็นสีเหมาะสำหรับซัมเมอร์สีสว่างสว่างหน่อยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอีกสีที่เข้ามาใหม่นะฮะ อันนี้เป็นสีน้ำตาลที่เข้มขึ้นมาหน่อย อีกคู่หนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ เป็นสีเทา เนี่ยคู่นี้สวยมาก เป็นสีเทาแบบกำลังดีอ่ะถ้าเพื่อนๆกำลังตามหารองเท้าโลเฟอร์ที่ไม่เหมือนใครนะฮะผมว่าตัวนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกัน ได้ความใส่สบายแล้วก็ได้สีที่ สวยอะสำหรับรองเท้าที่เป็น Penny Loafer นะฮะจะมีชื่อเรียกว่า Polperro นะครับ Edward Green Polperro ราคา สองหมื่นสี่พัน บาทนะฮะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเซตแรกสำหรับคู่ที่เข้ามาใหม่นะครับมี สาม สี Penny Loafer Polperro สำหรับล็อตต่อมาครับข้างๆกันเพื่อนๆเห็นว่ามันมีความแตกต่างกันอยู่หน่อยนึงนะฮะ เนี่ยคู่นี้มันจะมีไอเนี้ยตุ้งติ้งนี่โผล่ขึ้นมานะฮะไอตุ้งติ้งเนี่ยมันคือมันเรียกว่ารองเท้าที่เรียกว่า tassel loafer นะฮะจะเป็นพู่ที่อยู่ข้างหน้าอ่าเนี่ยนะฮะ last หรือว่า fitting เนี่ยจะเหมือนกับไอตัว Penny Loafer เลยนะฮะ last เดียวกันนะฮะเป็น last สามแปดเก้าเนาะ ถ้าเพื่อนๆสามารถใส่ Penny Loafer ได้คู่นี้ก็ใส่ได้เหมือนกันนี่ detail ทุกอย่างก็จะเหมือนกันเลยนะครับเป็น Single Leather Sole หนังก็จะทำมาจาก Baby Calf Suede แล้วก็ insole ด้านในก็จะเป็นเนี่ย insole หนังเต็มแผ่นเหมือนกันนะฮะ detail ทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะแล้วแต่เพื่อนๆจะชอบสไตล์นะครับนี่อันนี้ก็จะมีผู้เป็น Tassel Loafer เพิ่มเติมให้นิดนึงนะเกี่ยวกับโครงสร้างชิ้น upper รองเท้าเนี่ยเนี่ยถ้ามาดูใกล้ๆนะฮะ เราจะเห็นว่าขอบตรงเนี้ย จะมีการไฮไลท์ นะฮะเป็นการตัดหนังคือ body หลักๆจะเป็น หนังกลับแต่ตรงเนี้ยจะมีการเย็บเป็นหนังเรียบทับขึ้นมานะแล้วก็ด้านหลังเหมือนกันตรงเนี้ยจะเป็นหนังเรียบนะเย็บเสริมเข้ามา คือจุดประสงค์ของไอชิ้นตรงเนี้ยฮะมีไว้เพื่อทำให้ส้นมันยัง สามารถตั้งได้อย่างเงี้ยเนี่ยไม่ล้มลงมาถ้าเป็น suede ทั้งชิ้นเลยมันก็จะให้ตัวได้ง่ายเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นหนังชิ้นนี้ก็เลยต้องมีการเพิ่มเข้ามาเพื่อเพิ่ม support ของส้นแต่ว่าส้นตรงเนี้ยครับมันไม่ใช่หนังที่เป็นเหมือนกับ hard leather ที่เอามาเสริมนะมันเป็นแค่ชิ้นหนังที่เย็บปิดตรงนี้เพิ่มเข้าไปเฉยๆนะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยใส่สบายเหมือนเดิมสำหรับโมเดลที่เป็น Tassel Loafer นะครับก็เขาจะมีชื่อว่า Portland นะฮะ last เดียวกันนะครับสามแปดเก้าเหมือนกันราคาก็เท่ากันนะครับ สองหมื่นสี่พัน บาทก็จะมีอยู่สองสีนะฮะอันนี้ก็จะเป็นสีสีแทนเหมือนกับคู่นี้เลย อ่ะสีเดียวกันนะครับ อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้ม อืม สวยมากใส่ง่ายมากลุคนี้ผมสามารถใส่รองเท้าคู่นี้ได้เลยนะครับลุคทั้งโทนประมาณนี้ เหมาะมากนะฮะเออ หรือว่าจะใส่เป็นสีเทาอย่างนี้ก็ได้เนี่ย เออสวยเหมือนกัน สำหรับโมเดลที่อยู่ในตู้นี้นะครับจะเป็นโมเดลที่เป็น iconic model ของ Edward Green นะครับหรือว่าเป็นโมเดลที่เรียกว่าเขามีการทำ last ทรงอย่างเงี้ยมานานแล้วนะครับแล้วก็เป็นโมเดลที่ได้รับความนิยมจนไปถึงปัจจุบันนะครับเป็น classic last เป็น timeless last เป็น last ที่เป็นทรงรองเท้าที่แบบถ้าเพื่อนๆเห็นก็รู้ได้เลยว่าเป็น Edward Green นะฮะเดี๋ยวผมมาเริ่มกันที่คู่นี้ดีกว่ารองเท้าคู่นี้เหมือนกับคู่ที่ผมใส่อยู่ปัจจุบันตอนนี้เลยนะครับเป็นคู่เดียวกันเป๊ะเลย แต่ว่าแค่คนละหนังเฉยๆนะตัวนี้เป็นหนังกลับแต่ตรงเนี้ยจะเป็นหนังเรียบอ่าตัวนี้ก็เป็น Penny Loafer ของ Edward Green นะครับที่มีชื่อว่า Piccadilly รองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าใน last หนึ่งแปดสี่นะครับเป็น last Classic last ที่มีความเป็น Almond Shape ถ้าเราดูที่บริเวณหัวฮะมันจะเป็น หัวที่ค่อนข้างจะกลมแต่ก็ไม่ได้กลมมากจะมีความรีอยู่ทรงเหมือนอัลมอนด์ก็เลยเรียกว่า Almond Shape หนังตัวนี้จะเป็นหนังที่เรียกว่าเป็นหนัง signature ของ Edward Green เลยนะฮะเป็นหนังที่ชื่อว่า Dark Oak Antique Calf นะชื่อยาวใช่ไหมเดี๋ยวมาไล่กันดูทีละคำ Dark Oak ก็คือจะเป็นสีแบบน้ำตาลเข้มๆคำว่า Antique เนี่ยคือเขาจะมีการทำ patina หรือว่าการทำ hand paint แต่ละจุดของรองเท้านะครับอย่างเช่นบริเวณหัวรองเท้าเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีการทำไฮไลท์เป็นสีดำ ไม่ใช่สีดำสิเป็นสีน้ำตาลที่เข้มกว่าบริเวณอื่นนะฮะ แล้วก็อย่างบริเวณขอบตรงเนี้ยคือแต่ละจุดของรองเท้าอ่ะมันจะมีการทำไฮไลท์ที่ทำให้รองเท้าดูมีมิตินะฮะเป็นงาน hand paint ที่แบบ paint ด้วยมือเลยนะฮะ เนี่ยอย่างเช่นบริเวณขอบตรงนี้ก็จะ ตามตะเข็บเนี่ยจะมีสีที่ค่อนข้างเข้มกว่าบริเวณอื่น ซึ่งก็จะมีแบบ detail การทำอย่างเงี้ยทั้งตัวทั้งคู่เลยนะฮะ heel cup ก็จะมีการทำหนังเข้มกว่า อืม ก็เลยเป็นชื่อหนังที่เรียกว่า Dark Oak Antique Calf เป็นสไตล์ที่เป็น signature ของ Edward Green นะครับอืมถ้าเพื่อนๆอยากหารองเท้าที่เป็นแบบสาย timeless สายคลาสสิก หนัง Dark Oak Antique ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ต้องอธิบายก่อนว่ารองเท้าที่อยู่ใน line Iconic ทั้งหมดตรงนี้ครับจะมีความแตกต่างจากบริเวณนี้ที่เป็น unlined นะ รองเท้าตรงนี้ก็จะเป็นรองเท้าที่มี structure ปกติ Edward Green เนี่ยมีการทำ structure ที่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะ เนี่ย ค่อนข้างจะแข็ง สิ่งที่สำคัญเลยคือการขึ้น hard leather การเสริมโครงสร้างบริเวณจุดต่างๆของรองเท้าเนี่ยที่มีความแข็งขนาดนี้ มันจะทำให้ shoes maker สามารถขึ้นหุ่นรองเท้าได้ยากกว่าเดิมค่อนข้างเยอะ ข้อดีก็คือจะทำให้รองเท้าสามารถอยู่ทรงได้อย่างเงี้ย โดยที่พอเราใส่ไปเรื่อยๆแล้วรองเท้าไม่มีการเสียทรงหรือว่ามีการย้วยเกิดขึ้น ถ้าดูเผินๆเนี่ยรองเท้าคู่นี้ก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วอะชิ้น upper ของเขาอะทำมาจากหนังที่เป็นหนังชิ้นเดียวนะ คล้ายๆกับ whole cut Oxford เลย แต่ว่าตรงเนี้ยที่ดูเหมือนกับการ split หนังอะมันเป็นการเป็นเทคนิคในการตัดแล้วก็เย็บให้มันดูเหมือนกับเป็น apron แยกออกมาอีกชิ้นหนึ่ง ยกเว้นชิ้นนี้ชิ้นเดียวที่เป็นหน้ากากตรง penny loafer อ่าอันนี้ก็เป็นอีก detail หนึ่งที่น่าสนใจ ถ้าเพื่อนๆดูรองเท้ามุมเนี่ยฮะ เนี่ย จะเห็นว่ารองเท้ามันมันมีความไม่สมมาตรอยู่เห็นไหมจะเห็นว่าฝั่งเนี้ย มัน เงยสูงกว่าฝั่งเนี้ยมันเทลงอย่างเงี้ยรองเท้ามันเทมาอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งก็เป็นการออกแบบ last ของรองเท้าให้คนที่สวมใส่สามารถใส่ได้สบาย แล้วก็รับกับรูปเท้าของคนมากขึ้นนะฮะ คือเพื่อนๆบางคนอาจจะตกใจพอหยิบรองเท้าขึ้นมาดูแล้วแบบเฮ้ย ทำไมรองเท้ามันเบี้ยววะพื้นของรองเท้าเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งในไฮไลท์เลยนะฮะคือรองเท้าเนี่ยก็เป็นการทำโครงสร้างที่เป็นแบบ Goodyear Welted นะฮะแต่ว่าเป็นการเย็บแบบ closed channel stitching ก็คือจะไม่มีการเห็น การเดินด้ายบริเวณขอบรองเท้าตรงนี้เลยนะฮะ พื้นหนังดูเนียน เรียบสะอาดสวยงามมาก สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะสำหรับพื้นรองเท้าเนี่ยพื้นรองเท้าเขาทำมาจากการ oak bark tan นะครับถ้าเพื่อนๆอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ผมเคยพูดเกี่ยวกับ oak bark tan outsole ไว้แล้วในคลิปที่เป็น ที อาร์ บี Mallorca นะครับหนัง oak bark tan เนี่ยเป็นหนังที่เราเอาไอ้หนังทั้งชิ้นทั้งแผ่นเนี่ยครับ ไปหมักไว้ในถังที่เป็น oak bark อาจจะมีแบบ spruce มี mimosa อะไรก็เป็นแล้วแต่สูตรของแต่ละคนนะครับไปหมักไว้ทิ้งไว้เฉยๆในถังนะฮะประมาณ เก้า เดือน ถึงจะได้เป็นเอาโซชิ้นนี้ออกมานะฮะจะเห็นว่า ระยะเวลาที่ใช้ในการทำเอาโซขึ้นมาชิ้นหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างนาน แล้วก็สีที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้ครับเป็นสีน้ำตาล สีน้ำตาลที่แบบดูไม่ค่อยเท่ากันเนี่ยเป็นสีธรรมชาติที่เกิดจากการหมัก oak bark tan คือหมักเสร็จก็สีมาอย่างนี้เลย จะเห็นว่า detail ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะฮะเป็น detail ที่ Edward Green เขาให้เรามา แล้วก็ถ้ามาดูบริเวณช่วงนี้ครับ ผมพลิกให้ดู จะเห็นว่าช่วงเอวรองเท้าอะฮะ มันมีความโค้ง นะคล้ายๆกับการทำ fiddleback waist มันไม่ได้เรียบแบบเป็นชิ้นตรงมาชนส้นนะฮะ มันมีการ curve ขึ้นนิดนึงเห็นไหมมันจะเป็นแบบสไตล์การ curve การทำ fiddleback แบบสไตล์อังกฤษนะมันจะไม่ได้ดู extreme เหมือนกับสไตล์อิตาเลียนนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ จะมีการสแตมป์ว่า made in England เป็นการโชว์ที่มาของรองเท้านะฮะว่าทำในอังกฤษจริงๆ อีกจุดหนึ่งที่ผมอยากจะเน้นเนี่ยก็คือบริเวณความถี่นะฮะ ความถี่ในการเย็บ outsole เนี่ย เพื่อนๆเห็นว่าเขาเย็บค่อนข้างถี่เลยนะ คือถ้าเอามาวัดกันจริงๆอาจจะได้ประมาณ สิบ สิบ stitch per inch หรือว่า สิบ ฝีเข็มต่อ หนึ่ง นิ้วนะฮะ เป็นความถี่ที่เย็บถี่มาก ความถี่ตรงนี้ยิ่งถี่เนี่ยรองเท้าจะยิ่งดูดูเนี้ยบ ดูสะอาด แล้วก็ดู clean มากขึ้นนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยความถี่ในการเย็บแบบปกติแล้วรองเท้าที่เป็น Goodyear Welted แค่ สี่ถึงห้า stitch per inch ก็พอแล้วนะครับเขามีความสามารถในการทำรองเท้าให้มีความ clean สะอาดแล้วก็สวยงามตามแบบฉบับของแบบ British Elegance อ่าประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาคู่ต่อไปนะครับใน Last หนึ่งแปดสี่ เหมือนกันนะก็จะเป็นคู่นี้ เมื่อกี้เป็น Penny Loafer คู่นี้เป็น Tassel Loafer นะ Last หนึ่งแปดสี่ ตัวนี้จะชื่อว่า Belgravia นะครับ เป็นรองเท้าที่แบบเป็นคู่ที่ผมชอบมากเลยนะ เป็น Tassel Loafer ที่ที่คือถ้าเพื่อนๆดูเผินๆไกลๆอ่ะมันก็จะเป็น Tassel Loafer ปกติ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่ชื่นชอบรองเท้าอยู่แล้วเพื่อนๆจะรู้เลยว่าพอมองคู่นี้มาจะเป็น Edward Green แน่นอนนะครับ อย่างแรกเลยก็คือบริเวณด้ายที่เขาใช้อะฮะบริเวณ tassel เนี่ยจะเป็นการพันนะฮะเป็นหนังที่พันกันอยู่เห็นไหมเป็นการพันแบบถักมือนะฮะอืมมาถึงบริเวณพู่ตรงนี้เลยนี่นะฮะเป็นการถักมือทั้งหมด detail ที่เหลือเนี่ยก็จะเหมือนกับตัวที่เป็น penny loafer เลยนะฮะหนังก็จะเป็นแบบ Dark Oak Antique Craft เหมือนกันนะฮะตัวพื้นก็จะเป็น Oak Bark Tan เหมือนกันเป็น Closed Channel Stitching เหมือนกันนะเหมือนกันหมดเลยยกเว้นดีไซน์ที่จะเป็น Tassel Loafer นะฮะแล้วก็บริเวณตรงนี้ที่น่าสนใจครับบริเวณด้านหลังบริเวณส้นเนี่ยเพื่อนๆเห็นว่ามันจะมีแบบเหมือนเป็นเส้นอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่โผล่ขึ้นมาใช่ไหมจริงๆแล้วไอ้เส้นเนี้ยมันไม่ใช่เส้นหนังที่เย็บแยกนะมันเป็นเส้นมันเป็นหนังแผ่นเดียวกับ upper แหละแต่ว่าเขามีการดึงขึ้นมาแล้วก็เย็บติดเข้าไปเหมือนเป็นการเพิ่มมิติให้กับตัวชิ้นหนัง upper ให้มันดูไม่ดูเรียบเกินไปได้ตรงนี้ครับจะเป็นการสอยด้วยมือทั้งหมดเลยเช่นเดียวกับตัวบริเวณ apron ตรงนี้ก็เป็นการเดินด้วยมือเหมือนกันจะเห็นว่า apron เนี่ยก็เป็นเทคนิคเดียวกับบริเวณส้นเลยเขาจะมีการแบบจับหนังขึ้นมาให้เป็นให้เป็นสันนะฮะเราค่อยๆเย็บเย็บเย็บลงไปทีละครั้งทีละจุดนะฮะเป็นการสร้างมิติให้รองเท้านะอืมสวยงามมาก แล้วก็คู่ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงรองเท้าที่เป็น คลาสสิกแบบผูกเชือกกันบ้างนะเอาคู่นี้แล้วกัน นี่ คู่นี้เป็นรองเท้า Black Cap Toe Oxford สีดำนะดูเรียบๆเลยนะ แต่ว่าทรงนี้คลาสสิกมากนะเป็น last ของ Edward Green ที่เป็นชื่อว่า last สองศูนย์สอง นะครับ อันนี้ก็เป็นอีก last หนึ่งแหละที่เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็น classic last ที่มีมานานแล้วนะฮะเป็น classic British แบบผู้ดีอังกฤษเลยนะจะเห็นว่าหัวก็จะเป็นแบบ almond toe Edward Green เนี่ยเขาจะเด่นเรื่องความเป็น shape แบบ almond toe ก็คือหัว จะไม่ได้กลม แต่ว่าจะมีความรีประมาณหนึ่ง จุดเด่นของ Oxford ของ Edward Green เนี่ยก็คือจุดแรกนะฮะเขาจะมีการเย็บแบบเนี่ยบริเวณ cap toe ก็จะเป็นการเย็บแบบ double stitch ตรงนี้ก็เป็น double stitch แต่ว่าตรงเนี้ยเพื่อนๆจะเห็นว่าเป็นเส้นเส้นเดียวใช่ไหมที่วิ่งจากตรงเนี้ยมาจบกัน อันนี้เขาเรียกว่า swan neck นะฮะเป็น detail ที่ค่อนข้างจะเจาะจงกับ Edward Green เลยนะฮะคือถ้าไม่มีเส้นนี้เพิ่มขึ้นมารองเท้าก็จะดูเป็นรองเท้าแบบออกซฟอร์ดเรียบๆธรรมดาใช่ไหมแต่ว่าพอมีเส้นนี้ขึ้นมามันเหมือนกับเพิ่มมิติเพิ่ม detail ให้รองเท้าให้มันดูแบบแตกต่างจากแบรนด์อื่นๆ ตัวที่เป็นลายออกซฟอร์ดเนี่ยก็จะเหมือนกับตัวที่เป็นรองเท้าโลเฟอร์เลยนะฮะก็คือหนังเนี่ยก็จะเป็นหนังตัวนี้จะเป็นหนังสีดำนะฮะแต่บริเวณพื้นเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันแตกต่างจากคู่เมื่อกี้นะฮะตัวพื้นเนี่ยจะมีการทำไฮไลท์นะแยกส่วน ตรงนี้จะเป็นไฮไลท์แบบเป็นพื้นสีดำนะครับสลับกับตัว oak bark tan สีน้ำตาลอ่านะก็จะมี detail ที่เพิ่มขึ้นมานะครับสำหรับคู่นี้รองเท้าอะดูเรียบ แต่ว่าพอใส่จริงๆแล้วอะเท้าเราจะดูเรียว ดูเพรียวมาก แล้วก็แบบดูเรียบแต่ว่าดูหรูหรา Edward Green ทุกคู่ feel จะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น Black Cap Toe Oxford ของ Edward Green นะครับ เป็น classic last คู่หนึ่งที่ถ้าเพื่อนๆแบบกำลังตามหา Black Cap Toe Oxford คู่เดียวจบ ซื้อทีเดียวจบ คู่นี้จบแน่นอนฮะแล้วก็มาต่อที่คู่สุดท้ายนะครับนะคู่สุดท้าย อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน iconic เหมือนกันอ่านี่ ตัวนี้เป็น Edward Green Dover นะฮะชื่อ Dover เป็น last หกศูนย์หก last หกศูนย์หก เนี่ยจะเป็น last ที่มีความเป็น chisel toe หรือว่าหัวจะมีความเหลี่ยมขึ้นมา เมื่อเทียบกับ last ที่เป็น สองศูนย์สอง เห็นไหมดูที่บริเวณหัวฮะเพื่อนๆจะสังเกตว่าคู่นี้มันจะเหลี่ยมกว่านะฮะตัวนี้จะมนกว่านะอันนี้ก็เป็นความแตกต่างที่ last Edward Green Dover เนี่ยเป็นหนึ่งใน last หรือว่าเป็นหนึ่งในโมเดลที่แบบเรียกได้ว่าขึ้นชื่อเลยนะขึ้นชื่อทุกคนน่ะทุกคนที่เล่นรองเท้าจะรู้จัก Edward Green Dover เพราะว่าเป็น Split Toe Derby ที่แบบดีไซน์ last เขาเป็นเอกลักษณ์มาก แล้วก็มีหลาย ๆ แบรนด์ที่พยายามจะทำให้แบบรูปทรงคล้าย ๆ กับคู่นี้นะฮะ Split Toe Derby คืออะไรฮะถ้าเพื่อนๆมาดูกันที่บริเวณปลายหัวรองเท้าตรงนี้ จะเห็นว่าบริเวณปลายหัวเนี่ยมันไม่ใช่ปลายหัวธรรมดา มันจะมีการคล้ายๆกับอะไรขยึกขยึกขยืดอยู่ตรงนี้เห็นไหมมันคือการเย็บการเย็บปิดแบบ split toe ก็คือเป็นการเย็บปิดด้วยมือเรียกว่า reverse skin stitching นะฮะมันเป็นหนังสองชิ้นที่แยกกันแล้วก็เย็บด้านในเก็บขึ้นมานะครับบริเวณ apron เนี่ยชิ้นเนี้ยครับก็จะเป็นการค่อยๆเย็บด้วยมือ ทุกจุดเลยนะฮะ ตรงนี้เย็บมือ ตรงนี้เย็บมือ แล้วก็ เส้นเนี้ยครับ ก็จะเป็นแบบการเย็บมือเพิ่มขึ้นมา ต่อมาจากขอบตรงนี้มาจบที่ตรงนี้แล้วก็เส้นตรงนี้ก็ฟึดอ่าเป็นเส้นสายของ Edward Green นะฮะที่สวยงามมากเลยสำหรับรองเท้าคู่นี้นะฮะพื้นจะมีความแตกต่างจากคู่อื่นๆ ที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้นะครับจะเห็นว่าพื้นเนี่ยเอาโซตรงเนี้ยมันหนากว่าคู่อื่นนะเพราะว่าคู่นี้เป็น double leather sole นะฮะคู่ล่างเนี่ยโดเวอร์เนี่ยมันจะหนากว่าพื้นหนากว่าค่อนข้างเยอะ เป็นการทำ double leather sole ก็คือเป็นพื้นหนัง สอง ชั้นนะฮะ ทำไมต้องทำพื้นหนัง สอง ชั้น เพราะว่ารองเท้าที่เป็น split toe derby อะฮะมันมีจุดประสงค์ที่ออกมาเพื่อใช้แบบใช้ในการลุยอะใช้ไปเลยไม่ต้องกลัวว่ารองเท้าจะพัง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงออกแบบดีไซน์ให้พื้นมันมีความทนมากขึ้น ก็คือต้องเป็น พื้นหนัง สอง ชั้น แล้วก็คู่นี้ ถ้าดูกันดีๆอ่ะมันจะเป็นการเดิน Goodyear Welted แบบ สามร้อยหกสิบ องศา บริเวณด้านหน้าแล้วก็รอบตัวรองเท้าเลยนะฮะเนี่ยจะเห็น เส้นด้าย วนรอบรองเท้าเลยสำหรับสีรองเท้าคู่นี้ก็จะเป็นสีที่เรียกว่า Dark Oak Antique Calf นะฮะเหมือนกับคู่ที่เป็น Penny Loafer เหมือนกับคู่ที่เป็น Tassel Loafer เลยนะฮะสีเดียวกันเป็นสีที่เป็น signature ของ Edward Green อยู่ใน Last Dover ที่เป็น signature last ของ Edward Green เหมือนกันอ่ารองเท้าคู่นี้ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่แบบตัวจบสำหรับ Split Toe Derby บริเวณพื้นก็จะเป็นแบบ นี่นะฮะ oak bark tan เหมือนกับคู่อื่นๆเลย แต่ว่าไม่ได้มีการไฮไลท์บริเวณชิ้นนี้เหมือนกับตัวที่เป็น Cap Toe Oxford สำหรับโซนตรงนี้ที่เป็น รองเท้า unlined นะครับเป็น slipper ของ Edward Green เนี่ยราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับราคาเท่ากันทุกคู่ทุกสีทั้ง Penny Loafer แล้วก็ Tassel Loafer เลยนะสำหรับโมเดลที่เป็น iconic ที่มี structure มีโครงสร้างของ Edward Green เนี่ย ราคาที่เป็น Penny Loafer Tassel Loafer แล้วก็ Black Cap Toe Oxford ราคาเท่ากันนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาท แต่ว่าตัวที่เป็น Dover Split Toe Derby คู่เนี่ยครับราคาจะอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน บาทเนาะสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อรองเท้าไปแล้วนะฮะแล้วก็อยากได้ shoe tree นะครับ Edward Green ก็มีให้นะฮะเป็น shoe tree ที่เป็นแบรนด์ของ Edward Green เองเลยนะครับอ่าราคาจะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับนี่ detail ก็จะมีแบบเนี้ยสแตมป์ว่านี่ Edward Green Bootmaker Northampton นะฮะสีทองติด plate ไว้สวยงาม เดี๋ยวมาดูกล่องกันดีกว่าครับ กล่องของ Edward Green ถ้าเพื่อนๆซื้อไปแล้วเนี่ยได้อะไรมาบ้างนะฮะกล่องของเขาเนี่ยสวยงามมาก นี่นะฮะกล่องเป็นสีเขียวแบบเขียวมิ้นท์น่ะแล้วก็จะมีโลโก้ Edward Green นะ อี จี สีทอง หนึ่งแปดเก้าศูนย์ ก็คือเป็นปีที่เขาก่อตั้งมา เปิดกล่องมาปั๊บก็จะเจออันนี้ครับ คล้ายๆกับเป็นเอกสารว่าเราควรจะดูแลรองเท้ายังไงนะฮะเปิดมาปุ๊บก็จะเจอรองเท้าอยู่ข้างในนะครับ นี่เป็นอย่างนี้เลย ถ้าเป็นรองเท้าที่เป็นส่วนของ slipper unlined เนี่ยจะไม่มี dust bag มาให้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรองเท้าที่อยู่ฝั่งเนี้ย จะมี dust bag ที่เป็นสีน้ำตาลแดงมาให้ด้วยนะครับ บริเวณข้างกล่องรองเท้าตรงนี้ครับก็จะมีการเขียน detail ของรองเท้าเราไว้นะฮะนี่ก็จะมีนี้เป็น Polperro แล้วก็เป็นหนังอะไร อันนี้เป็น Mesh Baby Calf นะไซส์เท่าไหร่ แล้วก็ last อะไรนะทุกคู่ก็จะมีเขียนไว้ อันนี้เป็นการเขียนด้วยมือด้วยนะฮะ ไม่ใช่การพิมพ์ นะก็เป็นการแบบเป็นการใส่ใจใน detail ของ Edward Green ที่เขาใส่มาให้เรา โอเคครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นทั้งหมดสำหรับ Edward Green นะครับที่มาใหม่อยู่ในโซนตรงนี้นะครับ แล้วก็ Edward Green ที่เป็นรองเท้า iconic ที่เป็น classic last ทั้งหมดที่อยู่ในร้าน The Refinement นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเรา Signore Closet ด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ